อุ้ยอันนี้หอมเอาจริงเหมือนผ้าอนามัยเหมือนกันนะ ซื้อใช้ประจำเองจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเบจะพาทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยนสถานที่ใหม่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็มาเที่ยวนะคะเบก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าระหว่างที่เรามาเที่ยวเนี่ยเรามาซื้ออะไรใหม่ๆในเซเว่นบ้างหรือว่าเราซื้ออะไรบ้างในเซเว่นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เย้ ของสิ่งนี้เป็นอันนี้สิ่งที่แบบเรากำลังอยากได้มากๆเลยนะคะ ปกติมาเซเว่นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเองก็ซื้อใช้เพราะว่าเราเคยรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะคะแบบมัน work มากก็จะซื้อไปเลยนะ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบวันนี้เนี่ยเราก็ไปออกเจอลมทะเลนู่นนี่นั่นมานะคะ ผมมันก็จะมีความแบบหนืดๆมันๆนิดนึง ก็อย่างแรกที่เราหยิบมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็น KUNDAL Honey and Macadamia Hair Treatment นะคะ จะมีทั้ง2กลิ่นด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่น Cherry Blossom แล้วก็จะเป็นกลิ่น French Lavender นั่นเองค่ะ นอกจากตัวทรีทเมนต์แล้วนะคะเวียก็ยังซื้อตัวแชมพูของเขามาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น French Lavender แล้วก็กลิ่น Cherry Blossom เหมือนกัน และทั้งหมดนี้นะคะ 100 ml ราคาเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้นค่ะ เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยก็สามารถพกพาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คือขนาดมัน 100 ml คือสามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลย หรือว่าพกพาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นหรือเป็น body wash นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกอาบน้ำสุนัขและก็รวมถึงสกินแคร์ต่างๆด้วยค่ะ ก็สามารถไปดูทาง Shopee ของเขาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้เนี่ยนะคะวิจะใช้เป็นกลิ่น French Lavender นะคะ แล้วก็เพื่อนจะใช้เป็นกลิ่น Cherry Blossom นะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เย้ เราจะไปสระผมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลย โอเค
โอเค
อุ้ยอันนี้กลิ่นเหมือนหอมอะลองดมดิ
อุ้ยหอมนี่ชอบมากชอบ
อุ้ยอันนี้หอม ทุกคนเมย์จะบอกว่ากลิ่น Cherry Blossom หอมมาก
หอมมาก
จริงหอมแบบหอมมากอะ
หอมจริง
ชอบกลิ่น Cherry Blossom โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็คือได้สระผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นทรีทเมนต์ต่อนะคะ นี่เป็นกลิ่น Fresh Lavender แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่น Cherry Blossom ไม่จะบอกว่ากลิ่น Cherry Blossom คือหอมมาก
หอมมาก
ใช่ คือแบบหอมจริงโอ้แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปใช้ทรีทเมนต์กันก่อนนะคะ
หอมจริง
ไปค่ะ นี่เนื้อทรีทเมนต์เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีขาวๆขุ่นๆประมาณนี้ ก็อันนี้นะคะเรากำลังหมักผมอยู่นะคะเขาเขียนไว้ว่าเราต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะเดี๋ยวอีก 3-5 นาทีเนี่ยเรามาดูกันว่าผมที่เราหมักทิ้งไว้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มาค่ะหลังจากที่เราก็ไปอาบน้ำทาครีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเป่าผมพร้อมๆกันเลยค่ะวิจะบอกว่าคือกลิ่นหอมมากเลยแต่ว่ากลิ่น cherry blossom อ่ะอันเนี้ยหอมแบบหอมจริง
ๆใช่หอมมาก
อันนี้คือหอมจริงไปค่ะเป่าผมกัน
มันนุ่มมากเลยนะแบบว่า
เห็นไหม
พอสระแล้วอ่ะ มันรู้สึกนุ่มตั้งแต่ตอนที่แบบตอนที่เราสระเออใช่ตอนที่แบบยังสระไม่เสร็จเลยอ่ะ
ตอนที่เราแบบตอนที่เราสระ ใช่ตอนที่เราสระผมอะเราจะแบบตอนที่เราล้างออกอะเราจะรู้สึกว่าแบบผมเราแบบมันนุ่มแบบมันนุ่มขึ้นจริงๆนะคะพอเราเป่าอะไรเงี้ยเห็นไหมผมมันก็จะแบบ
ใช่ อืม
นุ่มลื่นขึ้นอะไรเงี้ยเห็นไหมผมสวยมาก
อืม
ดู โอ้มันดีมรสก็ถ้าใครสนใจไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
7-Eleven ค่ะราคาเพียงแค่59 บาทนะคะคือใครอยากลองเนี่ยไปลองได้ก่อนเลยมันจะเป็น100 ml นะคะราคาแค่59 บาทเท่านั้นก็ไปลองกันได้ โอเคค่ะ อย่างต่อมาที่เราจะมารีวิวกันนะคะ คือสิ่งนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นในเซเว่นแล้วเราก็แบบเตะตามาก เพราะว่ามันเขียนว่าเป็น heating eye mask นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นเหมือนแบบมาสก์ที่เป็นแบบร้อนๆที่แปะกับใต้ตาเราอย่างเงี้ย คือหน้าตาเป็นงี้ อันนี้ก็คือแบบน่าลองมาก เราก็เลยจะเอามาลองให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ พอแกะออกมาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้เลย แล้วก็คือยังไงอ่ะ อ๋อ คือเราแปะไปที่ตาอย่างนี้เลยเหรอ หน้าตาเป็นแบบนี้ เอาจริงเหมือนผ้าอนามัยเหมือนกันนะ
เหมือนนะเหมือนนะเหมือนจริง
<laughs> คือมันแปะยังไงอ่ะ เราแบบ มันแปะไปอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เหรอ
วิธีใช้มีไหม ลองดูสิ
วิธีใช้ มันบอกว่าเป็น heating eye mask บำรุงผิวรอบตาอย่างอ่อนโยนเหมือนทำสปา วิธีใช้ก็คือฉีกซองออกผลิตภัณฑ์ออกมา แล้วก็ใช้มาร์คคาดทับบริเวณตาใช้สายเกี่ยวหูทั้งสองข้าง อ๋อ คือมันเป็นแผ่นมาร์กอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันก็จะมีแบบอันนี้มาให้ด้วยเห็นไหม คือเอาไว้เกี่ยวหูอย่างเงี้ยทั้งสองข้าง อย่างนี้ นี้ เกี่ยวหูทั้งสองข้างอย่างเงี้ยหรอ แล้วก็ให้มันร้อนๆที่ตา
มันไม่ต้องดึงอะไรออกใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าแค่นั้นอะ อ๋อคือมันก็จะอุ่นๆ
ก็เก๋อยู่นะ
แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบการบำรุงตาอะไรอย่างงี้ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันจะเหมือนเป็นแบบร้อนๆอะไรเงี้ย ให้กับเรามันจะอุ่นๆ แล้วก็เราสามารถวางทับดวงตาได้ ลองจับดิมันอุ่นจริงนะ
คืออุ่นจริงเด้อ
เออมันจะอุ่นๆแล้วก็เราสามารถเอาทับไป
เฮ้ยน่าลอง
คือมันเขาบอกว่าเหมือนมันเป็นการเน้นแบบพวกบำรุงให้แบบตาเราจากที่การแบบเหนื่อยล้าเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบคาดทับไว้ได้ ทุกคนมันโอเคนะอันนี้น่าลอง อันนี้ก็คือแบบใครอยากไปลองลองได้ คืออันนี้เราเห็นในเซเว่นแล้วเราก็แบบเตะตามาก เพราะว่าแบบเฮ้ยอะไรมันคืออะไรเนี่ย เขาจะเขียนรูปหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีรูปหน้าคนแบบเนี้ย เฮ้ยอันนี้คืออุ่นจริงๆแบบอุ่นจริงเลยอะ ลองจับดู
อ่ะอุ่นอุ่นอุ่นกว่าเมื่อกี้เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อย
ใช่มันจะค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆจนถึง 40 องศาเซลเซียสนะคะ ทิ้งไว้ 10-15 นาที มาค่ะ อันต่อไปนะคะ จริงๆ มันไม่ใช่สิ่งใหม่ๆหรอกเว้ยว่าเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต้องเคยเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเรามาเซเว่นเนี่ยเราก็จะซื้อประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือพลาดไม่ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็น BK Acne นะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกรอยด่างดำรอยสิวต่างๆ ก็คือเรารีวิวไปแล้วพูดเยอะมากๆว่าเราชอบสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้ก็คือแบบมันสามารถช่วยลดรอยต่างๆของเราได้แบบจริงๆ ก็คือเราชอบอยู่แล้ว ก็ทาไปเลยนะคะ ใครที่แบบอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้ที่แบบเวียได้รีวิวเต็มๆไว้แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาป้ายยากันอีกรอบว่าเฮ้ยมันชอบมันดีแล้วเราก็แบบซื้อใช้ประจำเองจริงๆนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวคอลลาเจนอันนี้นั่นเอง ซึ่งเวียจะบอกว่าสิ่งนี้เวียเคยพูดไปแล้วว่าเวียชอบกินมากคือเนี้ยอร่อยมาก แต่ว่ามันจะมีรสนี้เหมือนเป็นรสใหม่นะคะ เป็นคอลลาเจนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีชมพูเห็นทุกคนเห็นไหมว่าสีมันจะแตกต่างกัน รสนี้คือรสที่เวียกินประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรสใหม่ที่เราแบบอยากลองนะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่าตัวเนี้ยรสชาติมันจะแบบอร่อยไหมมันเป็นยังไงบ้าง วิธีการชงนะคะ ก็คือเราจะต้องมีน้ำ1ขวดกับอันนี้นะเขาก็จะเป็นเหมือนฝาๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะขายตรงแบบหน้าตู้น้ำในเซเว่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีสิ่งนี้อยู่แล้ว เราเปิดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นฝาแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบฟ้าๆแบบนี้เป็นคอลลาเจน แล้วเราก็แกะฝาน้ำอันนี้ออก ต้องกินก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เราจะได้เขย่าได้ เราก็เอาฝาตรงนี้นะคะ หมุนเข้ากับน้ำแบบนี้ แล้วก็กดเลย แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันก็จะแบบพุ่งลงมา แบบนี้ก็ค่อยๆเขย่า โอเค เดี๋ยวชิมกัน มันก็อร่อยอ่ะ มันก็อร่อยนะ แต่ส่วนตัวยังรู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่า อันนี้มันจะเป็นรสแบบพีชนะคะ คือเวียชอบรสนี้มากกว่า มันจะมีความแบบอร่อยกว่า อันนี้ก็คือกินได้ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าอันนี้ยังเป็นที่สุดอยู่นะคะ ก็คือไปดูได้ทุกคน มันจะเป็นรสพีชนะคะ อย่าดูผิดสีนะ คือมันจะเป็นคอลลาเจนเหมือนกันแบบนี้ คือชื่อมันอาจจะเป็นคอลลาเจนเหมือนกัน แต่ถ้าสังเกตง่ายๆก็คืออันนี้จะเป็นจะมีธงเกาหลีอยู่ <laughs> มันจะมีธงเกาหลีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสิ่งนี้ที่เวียชอบอะมันจะไม่มีธงเกาหลีนะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คืออร่อยกว่า ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่เราเอามารีวิววันนี้นะ ก็เหมือนเป็นการทำ night routine ทุกคนดูเบาๆว่าแบบเราใช้อะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เวียรีวิวในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่แบบเราได้มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย